ทดสอบหนึ่งสองอ่าโอเคครับ ก็พี่นิดสังเกตดูตรงนี้ครับ ถ้าตรงนี้ยังเป็นแบบพูดแล้วเป็นระดับเสียงมันขึ้นเขียวๆอยู่แปลว่าไมค์เรายังใช้ได้นะครับ แต่ถ้าแบบมันไม่มีสัญญาณขึ้นเลยก็แปลว่าเสียงหายครับผม
ขอลิงก์เข้าระบบด้วย ก็ส่งไปแล้ว คือ ส่งไลน์กลุ่มเนี่ยบอกว่าส่ง มันเป็นอะไรเข้าเน็ตแล้วใช่ไหม มันมีมันมีสัญญาณใช่ไหม
อ๋อต้องหนึ่งจุดหนึ่งจุดหนึ่งจุดสามกันให้มันเด้งหน้า เด้งหน้าใส่มา
เพราะว่าเนี้ยไปกรมอ่ะเรามาใช้ก็ไม่ได้ไง
อ๋อ ไม่รู้ว่าเน็ตผมที่เราไปวันนั้นมันเน็ตมันไม่ดีหรือเปล่า
อืม
ปกติถ้าตอบมันจะเด้งขึ้น
ผมได้แต่ว่ามันต้องมันต้องสี่อย่างนะสี่อย่างหมายถึงว่าผมแยกประเมินภาพรวมแต่ละวิชาแล้วประเมินวิชาหนึ่งประเมินภาพรวมสองแล้วก็สร้างแผนสามสี่แล้วก็หลัก
อืม
เราต้องทำให้เราสี่รายการ
เปิดให้พี่ก่อนหน้าพี่ดำ พิมพ์ลงไปในไลน์กลุ่มใช่ไหม
พิมพ์เรื่องอะไร
เฮ้ยเปิดไฟให้พี่นิดก่อน ไม่ใช่ จอมันดำ แล้วนี่เสียงอยู่ตรงไหนเนี่ย ใครเปิดไมค์หรอ ฮะ มีคนเปิดไมค์ไม่แต่เป็นเสียงพี่นะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาใหม่ค่ะ วันนี้มีใครลองเปิดระบบ e-training บ้างไหมคะ มีใครลองหรือยังเอ่ย ระบบ e-training วันนี้มีประเมินอยู่สองส่วนนะคะ เป็นประเมินรายวิชากับประเมินภาพรวมนะคะ ทุกท่าน แล้วก็มีการจัดทำแผนปฏิบัติการ อันนี้จะอยู่ในหัวข้อการทำแบบติดตามผลนะคะ ท่านที่มาเข้าระบบแล้วลองดูก็ได้นะคะ เผื่อไม่เข้าใจตรงไหนจะได้สอบถามน้องแอดมินได้นะคะ ในระบบ e-training นะคะ ที่เราต้องดำเนินการวันนี้มีอยู่สามส่วนด้วยกัน หนึ่ง ประเมินรายวิชานะคะ สอง ประเมินภาพรวมนะคะ สาม การทำแผนปฏิบัติการในหัวข้อแบบติดตามผลนะคะ แล้วก็ ในทำเอ่อทำแบบทดสอบหลังการฝึกอบรมอีกที่ตามลิงก์ที่น้องแอดมินส่งให้นะคะ ในไลน์กลุ่มนะคะ